สวัสดีทุกท่านนะครับอขออนุญาตเป็นตัวแทนบริษัทประกันวินาศภัยและบริษัทประกันชีวิตนำเสนอ Innovation Product ของประกันภัยเมื่อมันมี Open Data นะครับ หลายท่านน่าจะ เห็นภาพนี้ในวันนี้หลายครอบแหละ หนึ่งคน ทำอะไรกันบ้างเรามี การออม เรามีการ borrowing นะ lending เรื่องของการลงทุน อีกผลิตภัณฑ์ทางการเงินที่สำคัญไม่แพ้กันคือเรื่องของประกันภัย ถ้าวันนี้แต่ละท่าน ต้องทำประกัน กิจกรรมที่แต่ละท่านต้องทำมีอะไรบ้าง ส่วนใหญ่ต้องนำเอกสาร พิสูจน์เราเป็นเจ้าของสิ่งนั้นจริงหรือไม่ สุดท้ายบริษัทประกันภัยพิจารณาเพื่อที่จะ บอกว่ารับหรือไม่รับ เหตุการณ์ทั้งหมดจะเกิดขึ้นอีกครั้งเมื่อเกิดการเคลม เมื่อเกิดการเคลมทุกท่านจะต้อง บอกว่า เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นจริงนะ อะไรต่างๆเกิดขึ้นเป็น กระบวนการที่เราทำกันมาหลายปีแล้ว แต่ถ้า วันนี้ เรามีผลิตภัณฑ์ทางการเงินที่สามารถให้ ข้อมูลไหลมาหาบริษัทประกันภัยได้อย่างรวดเร็วขึ้นสิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือ ส่วนที่เป็นสีชมพู เมื่อ ผู้เอาประกันภัยมีการ consent บริษัทจะเชื่อถือข้อมูลนั้นว่ามีหลักฐานมีเกิดขึ้นจริงและกิจกรรมต่างๆ ตั้งแต่ตอนที่รับประกันและทำการเคลมจะรวดเร็วมากขึ้น ต่อมา วันนี้ จะขอนำเสนอ scenario ที่น่าจะเป็นไปได้ ปัจจุบันอาจจะยังดูเหมือนว่า เป็นไปได้ยากแต่ถ้าเกิดมีการทำ Open Data ของสถาบันการเงินเราอาจจะได้เห็นผลิตภัณฑ์นี้ได้ในอนาคตนะครับ ตัวที่หนึ่งเลย อันนี้หลายท่านน่าจะได้ยินในวันนี้กันหลาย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 ครั้งแล้วว่า ประชาชนไทยเนี่ยจริงๆมี saving น้อยกว่า borrowing เนาะหมายความว่าเอ๊ะจริงๆเรากู้ แล้วประกันภัยจริงๆผลิตภัณฑ์นี้มีอยู่ค่อนข้างนานแล้วเป็นผลิตภัณฑ์ที่พูดว่าถ้าเรามี เหตุการณ์ที่ไม่คาดคิด เงินกู้ต่างๆจะหายไปไหน ส่วนใหญ่ก็ต้องมีคนมารับภาระต่อฉะนั้นบริษัทประกันภัยสามารถสร้างผลิตภัณฑ์ที่สามารถครบ ครอบคลุมของวงเงินกู้ทั้งหมดให้กับ สิ่งที่ผู้ผู้กู้ท่านนั้นมีอยู่ได้ ถึงแม้เขาจะมีเงินเก็บไม่เพียงพอก็ตาม ซึ่งส่วนนี้น่าจะเหมาะกับกลุ่มเปราะบาง ซึ่งมีเป็นประชากรส่วนมากในประเทศไทยนะครับ ต่อมาประเทศไทยเองก็ต้องมีเรื่องของ Aging Society และหลายท่านอาจจะมีเรื่องของ wealth ที่เข้ามาเกี่ยวข้อง wealth ที่เราเก็บไว้นะไม่ว่าจะอยู่ในแบงก์ไม่ว่าจะอยู่ในการลงทุนใน asset management ต่างๆ มีขึ้นแล้วก็มีลง มีวันดีแล้วก็มีวันแย่ ถ้าเราสามารถ customize ผลิตภัณฑ์ประกันภัยที่สามารถ เปลี่ยนแปลงค่า deductible ตามสภาพอของตลาดได้ อาจจะเป็นไปได้ว่าเมื่อไหร่ที่เรามี wealth เยอะขอ deduct สูงๆ เมื่อไหร่ที่เรา wealth น้อย เราอาจจะขอให้ deductible ลดลง เพราะเราอาจจะไม่อยากไม่อยากไม่อยากรับภาระเองมากเกินไป ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นผลิตภัณฑ์ประเภทหนึ่งที่อาจจะเกิดขึ้นได้ ซึ่งแบบแบบผลิตภัณฑ์ตัวนี้ในประเทศไทยจะยังไม่มีนะครับ ต่อมาเองอาจจะเป็นเรื่องของอการ sharing ข้อมูลระหว่างบริษัทประกันกับบริษัทประกันกันเอง ถ้าแต่ละท่านที่มีความต้องการทางด้านประกันสุขภาพที่ค่อนข้างซับซ้อน ความคุ้มครองแต่ละท่านตอนซื้อไม่ว่าซื้อจากบริษัทสีน้ำเงิน สีเหลือง สีเขียว สีชมพูคำถามคือ เอ๊ะ มันเข้ากันได้จริงไหม แต่ถ้าเกิดเรามีเรื่องของการทำ Open Data ณ วันที่เคลมเนี่ย ข้อมูลแชร์กัน แล้วเราสามารถที่จะพิสูจน์กันได้ว่าเหตุการณ์ต่างๆนั้นน่ะต่อเนื่องกัน และไม่ต้อง bundle ไม่ต้องยึดติดกับผู้ให้บริการรายใดรายเดียว อันนี้ก็จะเกิดทางเลือกให้กับผู้ผู้เอาประกันที่ดีขึ้นนะครับ ดังนั้นวันนี้ถ้าเกิดเรามองถึง benefit ในมุมของประกันภัย สิ่งที่ผมคิดว่าจะต้องมีคือเรื่องของ innovation innovative ของผลิตภัณฑ์ สิ่งที่ลูกค้าจะได้คือ experience ที่ดีขึ้น บริษัทประกันภัยก็จะได้เรื่อง cost effective claim transparency คือเรื่องของที่เราไม่ต้องรอการพิสูจน์แล้ว และเราก็จะกำจัดเรื่องของความไม่เท่าเทียมกันของเรื่องข้อมูลได้ อันนี้ก็จะเป็นประโยชน์ที่จะได้ในมุมของประกันภัยครับ ขอบคุณครับ